ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนตุลาคม พระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน สดุดีบทที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ข้อที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงค้นดูข้าพระองค์ และทรงทราบจิตใจของข้าพระองค์ ขอทรงลองข้าพระองค์ และทรงทราบความคิดของข้าพระองค์ และทอดพระเนตรว่า มีทางชั่วใดๆในข้าพระองค์หรือไม่ และขอทรงนำข้าพระองค์ไปในมัคคานิรันดร์ และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน หนึ่งเปโตรบทที่ห้าข้อที่หกได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เหตุฉะนั้น ท่านทั้งหลายจงถ่อมใจลงภายใต้พระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้า เพื่อว่าพระองค์จะได้ทรงยกท่านขึ้นเมื่อถึงเวลาอันควร และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน โยบบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบเอ็ดได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ท่านว่าข้าพระเจ้ามาจากครรภ์มารดาของข้าพระเจ้าตัวเปล่า และข้าพระเจ้าจะกลับไปตัวเปล่า พระเจ้าประทาน และพระเจ้าทรงเอาไปเสีย สาธุการแด่พระนามพระเจ้าอาเมน ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงขับไล่ท่าทีดื้อดึงในจิตใจออกไปเสีย เพื่อที่เจ้าจะสามารถใช้ชีวิตอยู่ภายใต้การสถิตของเราได้ เจ้ามักโกรธเคืองหรือหงุดหงิดเมื่อมีสิ่งใดเข้ามาแทรกแซงแผนการของเจ้า จงอย่าเก็บกดความไม่พอใจเหล่านี้ไว้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ แต่จงเปิดเผยความรู้สึกนั้นกับเรา จงทูลขอให้พระวิญญาณของเราช่วยเจ้า เพื่อจะสามารถตระหนักและรับรู้ถึงความรู้สึกไม่พอใจทั้งหมดของเจ้า แล้วนำมันมาสู่แสงสว่างของเราด้วยความกล้าหาญ เพื่อที่เราจะปลดปล่อยเจ้าจากความรู้สึกเหล่านี้ วิธีที่ได้ผลที่สุดที่จะกำจัดความดื้อดึงคือ การยอมจำนนต่ออำนาจควบคุมสูงสุดของเราที่มีเหนือเจ้าและทุกสรรพสิ่ง แล้วเจ้าจะสามารถรื่นเริงได้เพราะความจริงนี้ ลูกเอ๋ย อย่าตอบสนองต่อความจริงข้อนี้ด้วยความขุ่นข้องใจเลย เพราะหากปราศจากอำนาจควบคุมสูงสุดของเราแล้ว โลกจะกลายเป็นที่ที่น่ากลัวสำหรับเจ้า ท่าทีที่ดีที่สุดที่เจ้าจะสามารถตอบสนองต่อการสูญเสียหรือความผิดหวังคือ การสรรเสริญเรา ดังที่โยบได้ทำโดยการกล่าวว่า พระยาเวห์ประทาน และพระยาเวห์ทรงเอาไปเสีย สาธุการแด่พระนามพระยาเวห์ จงจำไว้ว่า ทุกสิ่งที่เจ้ามี ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือเพื่อน ร่างกายและความสามารถ หรือเวลา ล้วนเป็นของเราที่ได้มอบให้แก่เจ้า ดังนั้นแทนที่จะคิดเอาว่าพรเหล่านี้เป็นสิทธิ์ของเจ้า จงตอบสนองต่อทุกๆสิ่งที่เจ้ามี ด้วยใจขอบพระคุณ และพร้อมเสมอที่จะปล่อยมือจากสิ่งเหล่านี้หากเราเอามันไปเสียจากเจ้า แต่อย่าได้ปล่อยมือจากเรา อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
ข้าขอถวายวิญญาณ จะมอบวางชีวิตแทบพระบาท พระเจ้าของข้า ราชาแห่งดวงใจ โอ้